ระดับโน้นระดับนี้ระดับที่ดีต้องเป็นอย่างไร ระดับรอยยิ้มระดับรายได้เท่าไรระดับชีวิตคนไทยที่เรายกขึ้นมา ระดับไกล
ระบบตัวนี้มันจะช่วยประหยัดเวลาเพิ่มมูลค่าของกุ้งได้ จากราคาโลละ 300-400 เราจะเปลี่ยนราคาเป็นโลละ 1,000 ถึง 1,500 ต่อกิโล
ต่างกับเราที่มาเติมหัวใจให้กัน
สิ่งที่ทำตอนนี้เกี่ยวกับธุรกิจครับพ่อ
ทีนี้จากประสบการณ์ที่เราได้มาเราก็อยากจะเผื่อแผ่ ชุมชนเราด้วยก็เลยมีแนวความคิดว่าเราจะตั้ง ศูนย์จำหน่ายสินค้าโดยได้ให้กลุ่มเรามาแปรรูปจากสินค้าของเราคือเราจะเป็นทุนให้โดยใช้ผลิตภัณฑ์จากเราอย่างเช่นปลานิลตัวใหญ่ ผมก็ ไปขอความร่วมมือจากทางอุตสาหกรรมให้มา สอนกลุ่มเกษตรกรในเรื่องการทำปลาส้มปลาหยองปลาแดดเดียว ซึ่งก็ทำไปแล้วส่วนหนึ่ง แล้วก็ คนงานผมส่วนมาก ในครอบครัวเขาจะทำงานเฉพาะผู้ชายแต่ผู้หญิงเขาไม่มีงานทำก็เลยมีแนวคิดว่าอยากจะเอากลุ่มพวกนี้เข้ามาแปรรูปมาสร้างอาชีพโดยการมาแปรรูปสินค้าของเราอย่างปลาที่ผมกล่าวที่เล่าให้ฟังในส่วนนั้น แล้วก็มา เสริมในด้านการบริการลูกค้าจะมีกุ้งเผาปลาเผาส้มตำที่หน้าฟาร์มเราเพราะว่าเราก็มีพื้นที่ให้เขามาขายฟรี อันนี้อีกตัวหนึ่งเป็นโครงการที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะต้อง ลดต้นทุนให้ได้จากการเราซื้ออาหารปลาเราซื้ออาหารปลา40กว่าบาท กิโลหนึ่ง เราจะได้ อัตราแลกเนื้อที่ปลากิโลหนึ่งอย่างนี้ปลากิโลหนึ่งถ้าปลานิลก็ขายได้60-70 บาทมันได้กำไรน้อยเพราะว่าต้นทุนมันสูงทีนี้เราก็ได้ศึกษาวิธีการลดต้นทุนโดยการเลี้ยงด้วยหญ้าเนเปีย เราก็ศึกษาจากกลุ่มที่ประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างเช่นประมงที่จังหวัดทางภาคเหนือคือเชียงรายเชียงใหม่ อันนี้กลุ่มเขามั่นคงแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยคุณภาพสินค้าเขาก็ได้มาตรฐาน ทีนี้เราก็มีแรงผลักดันว่าเราจะทำยังไงถึงจะให้ตัวนี้มาเป็นต้นทุนในการผลิตของเราเราก็เลยสร้างกลุ่มที่ปลูกหญ้าเนเปียขึ้นมาเพื่อที่เอามาเป็นอาหารปลานิล คือหญ้าเนเปียเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ทั้งปลาแล้วก็ทั้งวัวทั้งเป็ดทั้งไก่ได้การเก็บรักษาก็เก็บไว้ได้นานโดยการหมัก แล้วก็มีสูตรการเลี้ยง คุณภาพอาหารเนี่ย ใกล้เคียงที่สุดกับอาหารสำเร็จรูป คือระยะเวลาการเลี้ยงก็ไม่ต่างกันมากแต่ต้นทุนจะต่างกัน เท่าตัว เราถึง มีตลาดที่จะสามารถเข้าไป เจาะตลาดคู่แข่งได้ ก็เลยมีโครงการว่า ให้กลุ่มเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งที่มีพื้นที่ในการปลูกหญ้าเนเปียมาทำเป็นอาหารปลา โดยใช้สูตร 6-4-1 ก็คือ หญ้าเนเปียใน6ส่วน รำ4ส่วนหัวอาหารส่วนหนึ่งมาคลุกเคล้าให้อัดเป็นอาหารเม็ดแล้วก็ให้ปลากินหรือจะหมักเป็นขนมชั้นวางตามขอบบ่อให้เขากินก็ได้ อันนี้เป็นการลดต้นทุนแล้วก็ เนื้อปลาก็จะอร่อย
ชีวิตของเธอกับฉัน เคียงข้างกันเรื่อยไป
ทำยังไงลูกค้าถึงกลับมาซื้อซ้ำครับ
อ๋อลักษณะสินค้าของเรามันเป็นสินค้าที่บริโภคแล้วหมดไปอยู่แล้วทุกปีทุกปีเขาจะต้องเลี้ยง เลี้ยงแล้วเขาบริโภคหมดเขาต้องมาซื้อใหม่อีกข้อหนึ่งก็คือ สินค้าของเราได้มาตรฐาน ตัวใหญ่แล้วก็จำนวนตัวครบ ลูกค้าถึงติดใจในจุดนี้ส่วนหนึ่ง
ฉัน ได้เจอเธอ ทุกอย่างที่เจอคงมีความหมาย
เรามีช่องทางจำหน่ายช่องทางไหนบ้างครับ
อ๋อช่องทางจำหน่ายของเราคือฟาร์มเรานี่ตั้งมาประมาณ30ปีแล้วทีนี้จากชื่อเสียงที่เราสร้างเอาไว้แล้วก็จากที่เราอยู่ประจำในจุดนี้ทำเลที่ตั้งของเราด้วยเราก็เลยจำหน่ายขายที่หน้าฟาร์ม เราส่วนมากเราจะจำหน่ายที่หน้าฟาร์มอย่างเดียวคือลูกค้าทั่วๆไปต่างจังหวัดหรือในพื้นที่เขาจะมารับเองถ้ารายไหนสั่งเยอะๆทีละ5,000ขึ้นไปเราก็จะวิ่งไปส่งให้ถ้าวันที่เรามีเวลา ครับ อันนี้เป็นข้อได้เปรียบข้อหนึ่งที่เรามี ครับ
กับฉัน เคียงข้างกันเรื่อยไป
สัญญากับทางบริษัทว่า เขาให้เราผลิตลูกปลาดุกให้เขา ในโควต้าเดือนละ2 ล้านถึง4 ล้านตัว ทีนี้เป็นโครงการที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ที่เรารับออเดอร์จากเขามา ก็ผลิตส่งไปแล้วได้2 รอบแล้วก็ถือว่าโอเคมันเป็นตลาดที่มั่นคง มีรายได้ที่ชัดเจน คือเราผลิตสินค้าเราออกมา เราไม่ต้อง พะวงว่าจะขายได้หรือไม่ขายได้อันนี้เขามีตลาดรองรับอย่างชัดเจนราคาก็มาตรฐาน ครับรายได้หลักของเราเนี่ยจะอยู่ที่ ฤดูการจำหน่ายด้วยนะครับคือส่วนมากรายได้ที่เราขายได้ดีก็คือฤดูฝน เราจะขายลูกปลาขายที่หน้าฟาร์มโดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ วันหนึ่งก็วันละ20,000 ถึง 30,000 บาทก็เฉลี่ยปีหนึ่งก็ตกไป2 ล้านกว่า ครับในช่วง6 เดือน มีรายได้ช่องทางหนึ่ง อีกช่องทางหนึ่งเราก็รายได้จากการขายปลาเนื้อที่เราส่งตามร้านอาหารตามฟาร์มต่างๆที่เขาต้องการไซส์ขนาดของปลาที่เขามาสั่งเราแล้วก็วิ่งส่งให้เขาก็อยู่ที่ประมาณ ล้านเศษๆเลยฮะ อย่างฟอกแลเนี่ยเขาจะสั่งอย่างน้อย 50 กิโลถึง 150 กิโลต่อวัน โลนึงก็หลายตังค์ฮะประมาณโลละ60กว่าบาท ครับอีกรายได้หนึ่งเราได้จากการเราไป support กับบริษัทใหญ่คืออย่างบริษัท CP เขาให้เรามาผลิตลูกปลาสุกให้ โดยมีกำหนดจำนวนที่ผลิตให้แล้วก็ระยะเวลาที่เขา ต้องการอันนี้ก็เป็นตลาดที่ชัดเจนก็อยู่ที่ประมาณปีหนึ่งก็ 7-8 แสนบาทแล้ว
ตั้งแต่ฉัน ได้เจอเธอ ทุกอย่างที่เจอ
ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้าง
ค่าใช้จ่ายหลักๆก็มี หนึ่งละแรงงานคือเราทำคนเดียวไม่ได้คืออย่างน้อยต้องมี 3-4 คนแรงงานที่จะมาช่วยเรา จับลูกปลาขึ้นมาขายเพาะพันธุ์ปลาให้อาหารปลาหลักๆก็คือแรงงานและค่าใช้จ่ายในอีกส่วนหนึ่งก็คือไฟฟ้าค่าไฟฟ้าเดือนหนึ่งก็ รวมค่าใช้จ่ายแล้วประมาณเดือนหนึ่งประมาณ 60,000 กว่าบาท เฉพาะค่าแรงงานและค่า ไฟฟ้าแล้วก็ค่าปรับปรุงบ่อคือบ่อเราเลี้ยงปลาเนี่ยบางครั้งเราต้องซ่อมแซมไปด้วยพัฒนาไปด้วย ก็ปีหนึ่งก็ประมาณ 300,000 กว่าบาทค่ารถแมคโครค่ารถไถค่าอะไรต่างๆ ทีนี้ก็ค่าอาหารปลาโดยเฉลี่ยแล้วค่าอาหารปลาเราจะอยู่ที่ 40% ของรายได้ที่เราขายปลา ก็ประมาณเกือบจะ2 ล้าน ค่าอาหารปลาต่อปีครับ
สิ่งที่เข้าใจ ทุกสิ่งคือความห่วงใย
ธกส.ร่วมยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิครับ
จากฉันเสมอ